ฮอนด้า Civic 2026 มาแล้ว ดีไซน์สุดล้ำหล่อเกินต้าน รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda ที่หลายคนรอคอย ครั้งนี้ Civic กลับมาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ทำให้รถซีดานขนาดกลางธรรมดากลายเป็นยานพาหนะล้ำอนาคต โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมไฟหน้าแบบ Full LED ที่ดูดุดันเหมือนตาเหยี่ยวกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีความไหลลื่นกับเส้นสายของตัวถัง และแน่นอนว่าสีขาวมุกที่เราได้เห็นในโชว์รูมวันนี้ยิ่งทำให้ทุกมุมของ Civic ดูแพงสะอาดและเท่แบบไร้ที่ติ สิ่งที่สะดุดตาอย่างมากคือลายเส้นด้านข้างตัวรถที่ให้ความรู้สึกเรียบแต่หรูหรา พร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ที่เสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ขนาดล้อใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อความมั่นใจในการขับขี่และลุคที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้านหลังของรถเองก็ไม่ยอมแพ้เพราะมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ทรงยาวที่เชื่อมต่อทั้งสองด้าน พร้อมกับกันชนท้ายดีไซน์ใหม่และท่อไอเสียคู่สไตล์สปอร์ต เพิ่มความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตในร่างของซีดาน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์มินิมอล แต่ใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้มีความต่อเนื่องและใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับระบบ Honda Connect ที่อัปเกรดมาให้ใช้งานร่วมกับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยใหม่ที่ตัดล่างแบบสปอร์ต พร้อมกับเบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่ที่โอบกระชับและนั่งสบายสุดๆ แม้จะเป็นการเดินทางไกลก็ตาม Civic 2026 ยังจัดเต็มในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยด้วยระบบ Honda Sensing ที่ครอบคลุมเกือบทุกด้านทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบทิศทางที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งกับการขับในเมืองและการเดินทางต่างจังหวัด ด้านสมรรถนะ Honda Civic 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 L Turbo พัฒนาใหม่ให้แรงม้าสูงสุดกว่า 180 แรงม้าตอบสนองเร็วประหยัดน้ำมันและมีความเงียบมากขึ้นเวลาขับที่ความเร็วสูง ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลเหมือนเดิมเมื่อวิ่งผ่านพื้นผิวถนนที่ขรุขระ เกียร์ CVT รุ่นล่าสุดตอบสนองได้ไวและลื่นไหลกว่ารุ่นก่อนหน้า เรียกได้ว่าทั้งแรงและนุ่มในคันเดียว ความพิเศษของ Civic 2026 คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ที่ Honda ไม่เคยมองข้ามไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์แบบแยกฝั่งที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ช่องชาร์จ USB-C ที่มีมาให้ทั้งด้านหน้าและหลัง ระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์รวมถึงระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่ติดตั้งในบางรุ่นย่อย ความคุ้มค่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของรุ่นนี้ แม้ราคาจะขยับขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในแง่ของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็ต้องบอกเลยว่า Civic 2026 คือหนึ่งในซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ ไม่ว่าจะ